ไป
สวัสดีค่ะ ทีนี้เราจะขึ้นพระธาตุ
บอกญาติ
นี่เป็นคลิปที่2ต่อจากเมื่อครู่นะคะ
เอาน้ำไปคนละขวดนะครับ
ไป
เราจะขึ้นพระธาตุดอยกู่300กี่ขั้นนะ เมื่อกี้
341
341 ขั้นนะคะ
ไปขึ้นมาเลย
ที่ขึ้นวันนี้มีเนี่ยค่ะไปตามไปเลย
เดี๋ยวติดตูดให้ไป
พรเป็นหน่วยกล้าตายคนแรกตามไปเรื่อยๆ
ไปขึ้นไป
เราจะมาสวดมนต์ที่นี่นะคะ
อ๋อก็ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวต้องถ่ายแล้ว
เนี่ยค่ะคนที่ไปมีแค่นี้
ไป
เนี่ยค่ะ
ล็อกรถยัง
มีแค่นี้
ไปขึ้นไปไปเลยขึ้นไป
แล้วก็นี่ แค่นี้นะคะ
ไปเดี๋ยวปิดตูดไปให้
พอค่ำแล้วจะไม่มีคนกล้าขึ้นมาบนพระธาตุ
ทำไมอ่ะ
เขากลัว
กลัว
ครับ
ก็มันมืดนะ <laughs> ก็กลัว
มันมืดมั้ง
เขา
มีไฟฉายวะน่ะ
พี่นายได้ไฟฉายมาไหม
ฮะ
มีไฟฉายอันนี้เอามาอยู่
เขากลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่า
อ๋อกลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก สาธุก็ดีแล้วจะได้ไม่มารบกวน
ครับ
แต่ว่าพอพวกน้านายขึ้นมาสวดมนต์ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับแม่
ก็เรามาดีเนาะ
ครับผม
นี่นะคะ เราจะขึ้นกันไปเรื่อยๆอย่างนี้
ขึ้นไปพักไปนะ
ขึ้นไปพักไปแล้วค่ะเพราะว่าขาไม่ดี
ใจเย็นด้วยครับ ใช่ไหมแม่ใน
ฮะ
ที่แม่เห็นเมื่อคืนใช่อย่างนี้ไหม
ใช่ ตรงระหว่างกลาง ตรงที่ชันๆมาก
ครับตรงนั้นชัดมากแม่
ตรงนู้น
ไปขึ้นไปเดี๋ยวปิดท้ายให้ไป
ศาลาหลังแรก
เอาหอบแล้วเหรอ
หอบเลยครับ
มันไอ้มันหนักไงโอ้โห
หนักหนัก
โอ้ช่วยน้านายสิ
ไม่
มาช่วยหิ้วข้าง
ครับ
ช่วยแบ่งออกมาหิ้วข้างหนึ่งอะ
ไม่ได้ครับ
น้ำมา
ผม
น้ำมา
จะเอาหนักขนาดนี้นะครับคุณเปียวผมทรมานร่างกายผม
ไม่เป็นไรเอาน้ำมาให้เขาถือให้
น้ำมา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 
มองหน้าด้วยค่ะ
ผมจะทรมานร่างกายผม
มามาน้ำมา
เอามาอีกของกัน
พัสมนถ้าขึ้นก่อนอดเด้อเรื่องถ่ายรูปนี้ พัสมน ถ้าขึ้นไปก่อนเดี๋ยว
โอ้โห นี่ก็จะนั่งเหมือนกันขานวดมาวันนี้ไปแล้วเนี่ย
ไม่พยุงผมไหม
ไม่เป็นไรไปได้ไปได้ พุทโธไปเรื่อยๆ
โอ้มาคุณไปขวดนึงไหมมันจะลื่นมันจะลื่น
ทีแรกหนาวใส่เสื้อกันใช่ไหม
เดี๋ยวก็หนาวข้างบนนะ
แต่พอสักพักขึ้นบันไดนี่เริ่มถอดเสื้อแล้ว ถอดเสื้อหอบแล้ว
นี่
โอ้โหนี่เก่งนะสองคนมาสวดมนต์กันทุกวัน เดินขึ้นลงตายแล้ว บุญค้ำจริงๆ
ก็ยังไม่ต้องถ่ายแล้วก็ให้มันนั่นไปก่อน
อยากช่วยเขาเนี่ยแหละแม่
ปิดไปก่อน เดินขึ้นเดี๋ยวก็สะดุดหรอก
ลงอันนั้น
ไม่สะดุดหรอกตะวันไปช้า
ปิดไปก่อน
ค่อยๆไปแม่ค่อยๆใจเย็น
หอมดอกอะไรเนี่ย
ดอกปอเทืองหรือเปล่า
ดอกมันเสา มันเทียน
เลอ
อ๋อดี
หอมมาก
หอมมาก ถุงอันถุงไอ้อูจะน้ำหนันร้อนหนาไนมาให้เนี่ย
ถุงอะไรอ่ะ
ถุงพลาสติก
เอาไป
ไหนล่ะ
ถุงพลาสติกเลย
กระเป๋าตังกระเป๋าตังหนูอะค่ะ เอาออกเลยเออเอา
อ๋อ
หนูขอ มันมีถุง
เอานั่งไปก่อน
มองไหนจ้า
ไม่ไหวก็นั่ง
กระเป๋าแหลกเลยกระเป๋าใหญ่
ต่อแรก
แล้วจะเห็นเหรอเห็ดนะหายังไงอะหาเห็ดอะ
กระเป๋าใหญ่แหลก นี่ละ
เอาได้แล้วเหรอ อ้าว
อ๋อเอาถุงใส่เห็ดดิ
จ้า
โอ้ยลงมาไปเก็บไปเลยยาย
มันมองไม่เห็นต้องเก็บไปตรงนี้แหละ
นี่ไงนี่แม่เนี่ยไฟฉายโซลาร์เซลล์เนี่ย
เออเอาเก็บไปตอนนี้
เก็บไปตอนนี้ด้วยแหละ
ได้
เพราะว่าเราต้องพักเหนื่อยไปเรื่อยๆไง
พักเหนื่อยไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บไป มันออกกันยังไงอ่ะ
อุ้ยวิวน่าถ่ายรูปมากเลย
โอ้ยน้อง
สวยค่ะ
เนี่ยขึ้นเรื่อยๆนะคะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วดูนะคะจะให้ดู
ตอนนั้นนะคะแม่
ดูนะคะ
เหมือนไม่ใช่หน้าฝน
นี่ดูลงตอนลง เนี่ยค่ะ
อย่ากระโดด
ลงไป
มันจะหอบ
มัน
สูงมาก
มีหมอกไง
สูงมาก ทีนี้
200ขั้นอยู่ตรงไหนเธอ
เราเดินต่อ ค่อยๆไปไม่เป็นไรไปเอาบุญนะคะวันนี้คืนนี้จะพากันขึ้นมาสวดมนต์ที่นี่เป็นวันพระค่ะ เขาจะเห็นแสง ขึ้นจากยอดดอยกรูนี่เยอะนะคะ
100แล้ว
แล้วก็
เหลืออีก 200อีก241 ขั้น
สองคน สองโอ้นะเขาขึ้นจนชินน่ะรู้เลยว่า
เย้
เท่าไหร่นะ200เท่าไหร่นะ
341
341ขั้นครับ
ตอนนี้ขั้นนี้ขั้นที่ 100
ไม่ตอนที่นรอนชี้อ่ะ
อันนี้ขั้นที่100
เนี่ยขั้นที่100
ขั้นที่เท่าไหร่
อ๋อขั้นนั้นขั้นที่100
แม่ใจเย็นเด้อ
ไปถ่ายก็ลองสะดุดเลยนะ
ไม่สะดุดหรอกตะวันจัง
ไม่ต้องไปถ่ายหรอก ค่อยถ่าย เป็นช่วงๆไป
เดินซ้ายไปขวาเดินขวาไปซ้ายไม่ต้องขึ้นตรงมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกคลิปหนึ่ง
โอ้
ข้างบนนะคะตอนนี้ขอขึ้นไปก่อน
ขึ้นแบบตัวแซดอะ
ขอขึ้นไปก่อนนะคะ
ขึ้นแบบตัวแซดอะ
งั้นเราหยุดกันแค่นี้เพราะก็จะเห็นสภาพมาลอกมาแลกไปแต่ละคนแล้วทีนี้ <laughs> เริ่มมีสภาพแล้ว <laughs> เพื่อบุญจริงๆค่ะ
ครับ
ในที่คนที่เขาชินนี่คือหาเห็ดไปด้วยนะคะ เขาชินแล้วเนี่ยเขาหาเห็ดเห็นไหม เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปที่3ด้านบนค่ะสวัสดีค่ะ